สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ น้องหญิงจะไปดูอำเภอหัวตะพานจ้า อันนี้รถน่ะเนี่ย อุบลราชธานีอำนาจเจริญ เขาน่าจะแวะอำเภอหัวตะพานด้วย นะคะ แยกหลักชัยค่ะบางหัน เขาเรียกว่าแยกหลักชัยนะคะ ออกจากมองคำสิมมาสักหน่อยค่ะอุ้ย หมูกระทงหมูกระทะคนหลาย มึงแยกนี่นะคะ ตรงเข้าไปค่ะ เคยได้ยินแค่ชื่อแต่ไม่เคยเข้ามาค่ะ นี่แหละค่ะถ้าจะเข้ามึง เป็นยังไงอำเภอหัวตะพาน ถึงก็ยังไม่รู้ น่าจะยังไม่ถึง อันนี้เป็นชุมชนค่ะ อันนี้คือชุมชนนะคะ แซงค่ะ โอ้17 กิโลไกลอยู่นะ ตอนแรกคิดว่าใกล้ๆ17 กิโลถือว่าไกลอยู่นะคะจากถนนใหญ่ ไปค่ะ เดี๋ยวมาแล้วจะพาไปชม ตอนแรกนึกว่า 5-6 กิโล17เลยนะ วิวสวยนะคะ หมอกอะควัน วิวสวยค่ะ ถนนใหญ่อยู่ ถนนโล่งค่ะ17 กิโล เดี๋ยวประมาณ15 กิโลถึงค่ะหัวตะพาน ทางแคบแล้ว อำเภอหัวตะพาน จังหวัดอำนาจเจริญ ถูกต้องไหม น่าจะใช่ เดี๋ยวอ่านป้ายเอาค่ะ อันนี้ยังอยู่ม่วง30อยู่นะคะ อยู่ใกล้เหมือนกันนะ ไปค่ะ พาไปดูบรรยากาศ ลงตรงนั้นเข้ามานี่ไกลเหมือนกันนะ มันต้องมีรถเข้ามาจริงนะ ถือว่าไกลนะคะ ป่าดงใหญ่ เป็นแยกชุมชนค่ะ นี่เข้าเขตอำเภอหัวตะพานแล้ว จังหวัดอำนาจเจริญจ้ะ อ่านแต่ไปโรงเรียนเมื่อสักครู่นี้นะคะ โพนเมืองน้อย บ้านโพนเมืองน้อยอำเภอหัวตะพาน ตำบลโพนเมืองน้อยจังหวัดอำนาจเจริญ นี่นะคะ ถ่ายเก็บบรรยากาศให้ดูค่ะนี่ค่ะสองข้างทางจะเป็นทุ่งนา เป็นทุ่งนานะคะ ไปก็จะถึงเมืองค่ะ ไปดูกันได้มาแล้ว เนี่ยคนวิ่งออกกำลังกายเห็นไหม เด็กหน่อย เขาปลูกหอมเหมือนเราเลย หอมกระเทียมค่ะ นี่นะคะ อีก9 กิโลถึงนะคะ อีก9 กิโลถึง วัดบ่อสแนง เขตชุมชนลดความเร็ว บ้านโคกเลาะ ตำบลหนองแก้วอำเภอหัวตะพาน อ่านตามป้ายค่ะ อันนี้ก็จะเป็นแหล่งชุมชนนะคะ แหล่งชุมชน ก็มีฟุตบาทได้ อันนี้จะเป็นอำเภอหรือเปล่า ไม่น่าใช่นะ ก็บอกว่าอีก5 กิโล ลองไปดูกันค่ะอ๋อ อันนี้คือ วิไลเทคนิคหัวตะพาน น่าจะเป็นแหล่งน่าจะเป็นเข้าเขตแล้วแหละ นี่ค่ะ ฝั่งซ้ายมือวิไลเทคนิคหัวตะพาน อบต.อยู่ฝั่งขวา ก็น่าจะถึงใกล้จะถึงแล้วค่ะ นี่วิไลเทคนิคค่ะมองนี้เป็นแหล่งชุมชน มีวิไลเทคนิคอยู่ตรงนี้ออกนอกมาสักหน่อย ขับรถตรงไปนะคะก็จะหอดเมืองละจ้ะ เมื่อสักครู่ผ่านวิไลเทคนิคมาแล้ว นะคะ ระวังวัวควายข้ามถนนนะคะ บ้านหลังนี้สวยจัง บ้านโพนแพง บ้านโพนแพง อันนี้ก็จะเป็นรีสอร์ทที่พัก บ้านคนมีตังก็เยอะนะ ถือว่าเยอะนะคะอำเภอนี้ อยู่ว่าปลามันหลายหลายแม่ จะบ้านคนมีตังค์เลย อีก5 กิโลค่ะ ไกลเหมือนกันนะ ถือว่าไกลกันค่ะ ถือว่าไกลนะ จากถนนใหญ่ 17 กิโลถือว่าไกลนะ เขามีป้ายแล้วจ้า หัวตะพานอีก4 กิโล วิหารหลวงปู่ขาวเหรอ ตรงนี้เหรอ วัดบ่อสะแนงอ๋อนี่ไงวัดดังเขา นะคะ ดิฉันก็สี ออกสายไปอีก4 กิโลค่ะ ทำไมมันนานจังเนาะแม่เนาะ อ๋ออันนี้ก็จะเป็นนี่ไง ทางสี่เลน อันนี้น่าจะเข้าเขตเมืองพอละ เนี่ยทางสี่เลนเนี่ย นี่ไงเกษตรอยู่นี่อ๋อ อันนี้วัดบ่อเก่าแก้ว เก่าบ่อ บ้านแสนสุขตำบลหนองแก้วนะคะ อำเภอหัวตะพานจังหวัดอำนาจเจริญ นี่ก็จะเป็นรีสอร์ทนะคะ นี่ค่ะ ข้างหน้าก็จะเป็นปตท. เมืองคนแก่ก็น่าจะมีประมาณนี้มั้ง หรือเป็นไง นี่เกษตร สหกรณ์การเกษตรนี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเป็นอะไรเอ่ย โรงเรียนเหรอ โรงเรียนมัธยม โรงเรียนหัวตะพานวิทยาคมอ๋ออันนี้เป็นโรงเรียน นี่นะคะอันนี้ก็จะเป็นปตท.อยู่ตรงนี้ นะคะ อ๋อข้างหน้าก็จะเป็นตลาด ตอนแรกก็น้องหญิงก็บอกว่า ก็เขาจะบ่มีเมืองนะมันก็ยังมีเมืองอยู่นะคะ นี่ เป็นตลาดนะคะ นี่ตลาดหัวตะพาน ทางก็จะแคบลงเรื่อยๆเรื่อยๆไปทอดเปิดใหม่เนาะ การไฟฟ้าอยู่ตรงนี้ นี่ก็จะเป็นตลาดค่ะ ตายให้มึงค่ะ นี่ตลาดจริงของแท้ นี่ค่ะ ตลาดหัวตะพาน เห็นไหม ขับรถมาคือว่าสิบ่มีหยังเลยนะคะ เขาก็ยังเป็นเมืองนะ เนี่ยเขามี DIY ด้วย เฮ้ย เขาเป็นเมืองนะจ๊ะแม่ นี่คือเมืองหัวตะพานนะจ๊ะ ไม่ใช่ธรรมดานะจ๊ะ ผลเขามีรถตามมีเซเว่นพร้อมนะคะ เมืองพัทยาไปทางถนนค่ะ ยาวไปทางถนนแล้วเอ้ย ซีเจเขาก็มีจ้า นี่เมืองเขา โอ้เลิศ ตอนแรกก็เข้าใจว่าเราบ่มีเมืองนะคะ นี่คืออำเภอหัวตะพานจ้ะเราก็บ่เคยมาจ้าเถื่อ เพิ่งเห็นนะเนี่ย เลิศค่ะ เลิศมากนะคะ โอ้ไอฝั่งขวามือตลาดค่ะ ตลาดนะคะ บ้านน้ำปีอำนาจเจริญอ๋อ บ้านน้ำปีอำนาจเจริญนี่ว่าการจะเป็นอยู่ฝั่งซ้ายมือ นะคะ เราจะไปต่อนะคะ เราไม่หยุดนะคะอ๋อ อยู่ตรงนี้นี่เอง อันนี้ก็จะเป็นศาล อุ้ย เมืองเขาใหญ่นะ เมืองเขาใหญ่นะคะ ไม่ใช่ได้น้อยนะคะ เราไม่เคยเห็นเมืองเขาเราก็นึกว่ามันเล็ก อนุบาลหัวตะพานเห็นไหมเทศบาลตำบลหัวตะพานยินดีต้อนรับเห็นไหมคะ อุลเลิศค่ะ ยืนหนึ่งค่ะ นี่ เราจะไปต่ออะไรไปทางนี้นะคะอำนาจเจริญ โอเคเข้าใจแล้ว เมืองเขาใหญ่นะ ตอนแรกก็นึกว่าบ่มีเมืองนะคะบ่เคยมาเคยได้ยินซื่อๆค่ะ เมืองเขาใหญ่มาทางนี้ อยู่กลางๆนะคะ อยู่กลางๆ โอเค จบ กันตรงนี้แล้วกันนะคะเดี๋ยวจะไปอำนาจเจริญต่อค่ะ ไปแล้วค่ะ